อันนี้ เมื่อคืนนี้ขี่ไปเข้าป่า ไปใส่เบ็ดมากลับมาบ้านยางรั่วเลยครับเดี๋ยวเรามาหากันครับมันรั่วตรงไหน นี่ยางหลังนะรั่วเลยนะ นี่ไงโอ้โหนี่ไงครับ ตำปูครับผมเดี๋ยวออกครับโอ้ย ครับเดี๋ยวเราเอาเกียร์ก่อน โอ้โห นี่ครับ โอ้โหเยอะเลยเนี่ย โอ้โหดูมันทำ นะโห เฉพาะยางกูรั่วเนี่ยนะ โอ้โหทำไปได้ เดี๋ยวก็ต้องทำการ ถอดล้อออกเลย ก็ถือโอกาส ทำคลิปการปะยางแบบโบราณ ให้เพื่อนๆว่าเขาทำกันยังไง หลังจากเสร็จแล้วผมก็จะ คลายน็อตหัวจุกยางสูบลมออก นะครับ เพื่อที่จะเอายางในออกมา ดูจากผมก็จะไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่ครับผมไม่ใช่เปิดร้านปะยางนะครับ อุปกรณ์ก็เลยไม่ครบ พอเราได้ ยางออกมาแล้วเราก็จะเอาไปทำการสูบลม นะครับสูบลมเข้าไป ให้เต็ม จากนั้นเราก็จะ เอายางที่เราสูบลม จุ่มน้ำเพื่อหารอยรั่วนะครับ ถ้ามันมีรั่วมันจะเป็นฟองน้ำผุดขึ้นมานะครับส่วนรั่วแน่นอนเลย นะครับหมุนไปให้รอบเลยนะครับ
โอ้โหนี่ไง
ฟองน้ำขึ้นกี่รูเราก็จำไว้ตามนั้นเลยครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่
นะครับเดี๋ยวเราถ้าเรามันเยอะเราก็เอาไม้เสียบไว้ก่อนก็ได้เผื่อมันหาไม่เจอนะครับ จากนั้นแล้วก็เราจะ หาผ้ามาเช็ดยางให้มันแห้งสักหน่อย เผื่อเราทากาวไม่ติดนะครับ เราใช้แบบโบราณนะปะแบบโบราณเราต้องใช้กาวนะครับ กาวที่เราจะใช้นี่คือเป็นลักษณะ 3M นะฮะที่เขาไปดมกันนะครับ แต่เราเอามาแต่มันเป็นสำหรับของมาปะยางครับ เช็ดแห้งพอดีพอสมควรแล้วก็ จากนั้นเราก็หากระดาษทรายมานะครับพอดีผมไม่มีกระดาษทรายมีแต่หินลับมีดเนี่ยก็พอใช้ได้นะครับ แล้วเราก็หาอะไรกลมๆนะครับ ผมใช้กระป๋อง เพื่อที่เอามาตึงกับ ยาง เพื่อที่จะให้ยางมันตึงนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการเอา อันนี้แหละครับไป ขัดให้มันหยาบๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็ เนี่ยแล้วเราก็ตัดแผ่นยางนะครับยางเก่ามาก็ได้ครับ ที่เราไม่ได้ใช้ครับยางรถเหมือนกันนี่นะครับ เอาบางๆสักหน่อยนะ เพราะว่ามันจะ ดีกว่า แล้วก็ตัดพอดีดูที่แผลที่มันรั่ว ตัดพอดีกลมๆไม่ต้องใหญ่มากครับ นะครับตัดเป็นกลมๆนะครับ อันนี้เราก็พอตัดเสร็จแล้วเราก็ถูเหมือนกันถูกับกระดาษทรายเหมือนกัน นะครับ ถูกับกระดาษทรายเหมือนกัน ถูให้มันหยาบเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็ดึงให้ไอ้กับกระป๋องกลมๆหรืออะไรกลมๆก็ได้ตึงๆนะครับ เดี๋ยวเราใช้กระดาษทรายขัดเลยนะครับ ขัดให้ตึงๆนะครับขัดให้ละเอียดให้หยาบดิ พูดผิดพูดถูกนะ นะครับ พอขัดให้หยาบเสร็จแล้ว เราก็จะทำการทากาวแล้วนะครับ เราจะใช้กาว 3A 3 3K นะครับผม ทาทั้งแผ่นปะทั้งตัวที่ตัวยางด้วยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะครับ พอหลังจากที่เราทากาวไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ทำการเอาแผ่นที่เราทากาวนะครับ แล้วมาแปะใส่ตรงรูรั่ว นะครับ พอแปะใส่ปุ๊บเราต้องกดให้แน่นๆเลยนะครับผมบิดซ้ายบิดขวายืดหน้ายืดหลัง นะครับเพื่อที่มันจะได้เป็นเนื้อเดียวกันครับ นะครับนี่ครับยืดให้เลยนะ ยืดไปเลยนะครับมันจะได้เป็นเนื้อเดียวกันครับ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะทำการ สูบลมเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อเช็คดูว่ามีรอยรั่วตรงไหนอีกไหม ทำเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหเจออีกแล้วหนึ่งรูครับโอ้โหนี่มัน เล่นกูอีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เมื่อกี้เจอตะปูที่ยาวมากครับผมทะลุสองข้างเลยครับ โอ้โหแน่นอนจริงๆโอ้โหทำไป หลังจากที่เราปะรูที่2เสร็จแล้วเรียบร้อยเลยนะครับชัวร์แล้วนะไม่มีรั่วนะครับเดี๋ยวเราทำการใส่คืนเหมือนเดิมนะครับ ใส่หัวจุกลมเข้าไปก่อนแล้วก็ทำการ ขันน็อตยึดไว้หมุนน็อตไว้เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ แล้วค่อยไล่ใส่เรื่อยรอบๆนะครับ ก็จบไปสำหรับ ปะยางแบบโบราณนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำการเติมลม กันเลยนะครับแล้วเราก็ไปทำการประกอบใส่ ก็ใช้งานได้นะครับเรียบร้อย ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามรับชม ช่อง อั๋น DIY เรียนรู้ด้วยตัวเอง ก็อย่าลืมกด ติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ